ลูกดกเช่นกันค่ะ ได้ผลผลิตดีเช่นกันค่ะ เอาลงกระถางนะคะ สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาค่ะ หลังจากอัปเดตสวนผักคะน้า สวนผักซุกินี่แล้วก็มาอัปเดตสวนผักนี่เลยค่ะ ผักมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนะคะ เพาะพันธุ์เมล็ดมะเขือเทศง่ายๆ เราบ่ต้องซื้อพันธุ์เมล็ดมากล้ามาปลูกค่ะ เราเอาเมล็ดที่เราซื้อมะเขือเทศที่มากิน มาทำสลัด เอาในที่อยู่ในลูกสดๆนะคะ ผ่าครึ่งแล้วเอาในมาโรยนี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เอาในที่จากลูกมะเขือเทศที่ลูกสดๆเนาะค่ะ เราก็เอามาโรยค่ะ เห็นไหม มันก็ขึ้นแบบสวยงามเลยทีเดียวค่ะ น่ะค่ะ แชร์ประสบการณ์ง่ายๆ สไตล์แม่บ้านเนาะค่ะ แม่บ้านบ่เคยได้ซื้อเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศเลยสักปีค่ะ แต่ละปีแม่บ้านก็จะเอาเมล็ดที่จากมะเขือเทศที่เราซื้อมากินนั่นล่ะค่ะ เราก็เอาเมล็ดของเพิ่นมาโรยค่ะ เพิ่นก็ขึ้นค่ะ เอามาโรย เอามาโยนจุดไหนจุดใดที่เราต้องการให้เพิ่นขึ้น เพิ่นขึ้นทั้งนั้นค่ะ มะเขือเทศปลูกง่ายขึ้นง่ายเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ถั่วก็งามเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเอา ที่เมล็ดพันธุ์จากลูกมะเขือเทศสดๆ ที่กินเหลือจากเฮาเอามาตำส้มตำหรือเอามาใส่ผักสลัดค่ะ เนี่ยแม่บ้านก็ได้กล้าได้หว่านลงมาเนี่ยค่ะ บ่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ให้ยากเนาะค่ะ โอ้ย พูดหลายแล้วปะ จะพาดูต้นใหญ่ที่เพิ่นขึ้นออกลูกออกผลเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ นู้นค่ะ เดินไปนู่นละค่ะ หลังบ้าน หลังบ้านค่ะ นี่เลยค่ะ เมล็ดพันธุ์ที่เรากินเหลือค่ะ เนี่ย ประมาณนี้เลยค่ะ บ่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ยากค่ะ นี่เห็นไหมคะ ลูกแบบใหญ่สะใจ เห็นไหม แม่บ้านไม่ได้เคยได้ซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะ แม่บ้านก็เอามะเขือเทศนี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆโตๆแบบนี้เหลืองๆที่เฮาซื้อมากินเนาะค่ะ เฮาผ่าครึ่งแล้วเฮาก็เลาะๆเอาเมล็ดพันธุ์เพิ่นมาโรยตามจุดต่างๆที่เฮาต้องการให้เพิ่นขึ้น เพิ่นก็จะขึ้นประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเมล็ดพันธุ์ แค่ซื้อลูกผลมะเขือเทศมากิน เฮาก็เอาเมล็ดเพิ่นมาโยนลงกระถาง พอได้ถึงเวลาเฮาก็แยกออกมาปลูกประมาณเนี่ยค่ะ เห็นไหม สวยเลย ออกลูกดกด้วยค่ะ เห็นไหม ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้ค่ะ นี่ค่ะ ดกมากค่ะ เห็นไหม มะเขือเทศ มะเขือเทศของแม่บ้าน in USA โดยที่เพาะเมล็ดพันธุ์จากลูกมะเขือเทศที่เราซื้อมากินนั่นล่ะค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์มากล้ามาปลูกให้เสียตังค์เป็นขั้นตอนที่สองแล้วค่ะ ซื้อแค่ลูกผลมากิน เฮาก็เอาเมล็ดที่เหลือนั่นล่ะค่ะ มาโยนกล้าลงกระถาง ถึงเวลาเฮาก็แยกออกมาปลูกประมาณเนี่ยค่ะ แม่บ้านก็ได้เอามาปลูกตามจุดต่างๆของริมรั้วบ้านค่ะ เห็นไหม ดกเลยทีเดียว ไม่ได้โม้นะคะ ดกมากค่ะ ลูกใหญ่สวยงามด้วยค่ะ เห็นไหม แบบ ลูกนี่ค่ะ ลูกเนี่ย สวยงามเลย แม่นหยังนอเนี่ย ขโมยมากินนี่แม่นหยังนอเนี่ย เอ้ย เจ้าขโมยเนาะ เดี๋ยวจะไปพาไปดูอีกพันธุ์หนึ่งเนาะค่ะ พันธุ์ลูก เขาเรียกอะไร เขาเรียกพันธุ์อะไรล่ะ ลูกเล็กนะคะ สำหรับกินสลัดนะคะ ลูกน้อยๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกกระถางนะคะ ไม่ใช่กระถางอ่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อีกพันธุ์หนึ่งค่ะ พันธุ์สีดาแม่นบ่คะ ลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ ลูกน้อยๆยาวๆเนี่ยค่ะ แม่บ้านก็ซื้อลูกและผลเพิ่นมากิน แม่บ้านก็เอาเมล็ดเพิ่นนะคะ มาโรยตามเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ลูกประมาณเนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ย นี่เลย ดก ดก แต่ละพันธุ์สายพันธุ์เนี่ย แม่บ้านไม่เคยได้ซื้อเมล็ดมาปลูกค่ะ แม่บ้านเอาเมล็ดจากมะเขือเทศที่เฮาซื้อมากินค่ะ ก็เอาเมล็ดของเพิ่นมาโรยค่ะ เอามาโยนค่ะ คล้ายๆแบบว่าเอามาโยนลงพื้นดิน เพิ่นก็ขึ้นมาให้เฮาได้เก็บกินตลอดปีจนกว่าหน้าหนาวจะมาเลยทีเดียวค่ะ หรือเฮาจะแยกโรยลงกระถาง เพิ่นก็ขึ้นนะคะ เพิ่นก็ขึ้นค่ะ นี่แหละ แม่บ้านก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ดู เห็นไหมคะ ทุกจุดทุกมุม ลูกดกมาก เห็นไหมนะคะ อีกบ่กี่อาทิตย์ อีกบ่กี่วันก็ได้เก็บกินเลย เห็นไหม ดก งามแม่นบ่คะเพื่อนๆจ๋า งามเนาะ เนี่ยแม่บ้านเอา ตัวนี้แม่บ้านเอามาโรยอย่างเดียวนะคะ บ่ได้แยกค่ะ แม่บ้านเอาลูกเมล็ดมาโยนลงตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหม เลยเป็นแบบต้นขึ้นมาแบบแน่นเลยค่ะ แม่บ้านไม่ได้แยกค่ะ แม่บ้านเอาลูกเพิ่นเนี่ยค่ะ เอาลูกประมาณเนี่ยค่ะ แต่ว่าเป็นสีแดงเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านเอามาโยนลงเพิ่นก็ขึ้นให้เฮาได้เก็บ ทุกๆปีของฤดูสปริง แม่บ้านจะเอาลงมาโรยทันทีค่ะ ให้เพิ่นขึ้นมาให้เฮาได้เก็บกินถึงฤดูฟอลค่ะ นี่ค่ะ ง่ายๆ สไตล์แม่บ้านเนาะค่ะ วิธีปลูกมะเขือเทศโดยที่ไม่เอาเมล็ดพันธุ์มาปลูก เดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดที่แม่บ้านเอาลงกระถางเนาะค่ะ ว่ามันจะสวยงามแตกต่างกันขนาดไหนค่ะ ปลูกตามดินกับปลูกลงกระถางเนาะค่ะ มะเขือเทศที่เอาเมล็ดจากลูกสดๆมาปลูกเนาะค่ะเนาะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่แม่บ้านแยกลงกระถางนะคะ ลูกดกเช่นกันค่ะ ได้ผลผลิตดีเช่นกันค่ะ เอาลงกระถางนะคะ ชุดนี้แม่บ้านเอาลงกระถางเป็นกระถางเล็กๆน้อยๆเห็นไหมคะ กระถางน้อยหน่อยเดียวเห็นไหม แต่ก็ว่าให้ผลผลิตดีเลยทีเดียว ดีเท่าๆกับที่เฮาซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกค่ะ ส่วนนี่นะคะ แม่บ้านเอาเมล็ดจากมะเขือเทศลูกสดๆค่ะ มาลงค่ะ มาลงโดยที่แม่บ้านได้บอกกล่าวไปแล้วว่าแม่บ้านไม่เคยซื้อเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศมาปลูกค่ะ เพราะว่าในครัวเรือนเฮาก็ซื้อมะเขือเทศมากินอยู่ทุกวันประจำเนาะค่ะ เฮาก็เอาเมล็ดในลูกมะเขือเทศนั่นแหละค่ะ โยนลงดิน โยนลงกระถาง เพิ่นก็จะขึ้นมาให้เฮาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ เฮาก็พอเพิ่นโต เฮาก็แยกกล้าต้นกล้าไปปลูกตามจุดต่างๆ เฮาก็ได้มะเขือเทศ ได้มะเขือเทศออกผลออกลูกให้กินตลอดจนถึงฤดูใบไม้ร่วงเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้แม่บ้านก็ฝากคลิปอัปเดตแชร์ประสบการณ์ปลูกมะเขือเทศด้วยเมล็ดพันธุ์จากลูกมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้าน in USA ด้วยแล้วกันเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย ไปแล้ว ฝากคลิปนี้ไว้กับลูกมะเขือเทศสวยๆนี่เลยค่ะ มะเขือเทศพุ่มนี้ลงกับกระถางดินน้อยๆ แต่ว่าได้ผลผลิตน่าภูมิใจเลยทีเดียว สำหรับเมล็ดพันธุ์จากลูกมะเขือเทศสดๆ ไม่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์จากถุงเนาะค่ะเนาะ ไปและพูดนานแล้ว อย่าลืมล่ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่บ้าน in USA ด้วยเนาะค่ะ